เฟรม หมายเลขหนึ่งสองแปดครับ วรพจน์ลำกะ วี เจ Workshop ครับ เอาแล้วคันนี้คันโปรดผมเลย
แจ้งทราบนะครับแจ้งทราบ เอกไดโน่หาดใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุออกจากโรงพยาบาลแพทย์รับรองแล้วว่าปกติและกำลังเดินทางกลับมาที่สนามครับ
ครับ โอ้โห ปรบมือให้กำลังใจพี่เอกด้วยครับ โอ้โห แหมได้ยินแล้วก็ชื่นใจครับ
เดินเลยนะแกยิ้มถ่ายคลิปส่งมาให้ดู
ล่ะ
ปกติแล้วฮะ เพิ่งจูนเสร็จครับ วี เจ Workshop วรพจน์ลำกะกับ เอฟ ที แปดสิบหก แอล เอส
คันนี้นี่ผมรอดูทุกปีนะถ้ามานะ เป็นรถคันโปรดผมจริงๆฮะเพราะผมชอบ เอฟ ที แปดหก
ครับเมื่อก่อนเอกลาชสุมาริการช่าง
ใช่
เฮียบ้วยเป็นคนขับ
อ่า
แล้วก็มาอยู่กับ วี เจ ฮะ
ครับ โอ้ย สุดเสียง
เข้าเส้นเลยไหม
สไตล์ R R
พี เอ็นซี
พี เอ็น ซี สไตล์ พี เอ็น ซี จริงๆ ทั้งแก๊ง
เอ่อสัตว์
ทีมนี่ทีมนี้นี่ โอ้โห มีแต่รุ่นใหญ่
ท่านสสถ้าเกิดว่า โครงการ เอฟ วัน จตุจักรจัดไม่รอดแวะมาที่สนามปากเกร็ดได้นะฮะ
ตรงไหนเนี่ย
เข้าท่าน้ำ
ลอดอุโมงค์
อ่าฟบแล้วลอดอุโมงค์
โอ้โห โอ้โห นี่ไฮไลท์เลยนะ ไฮไลท์เลยนะ
วิ่งผ่านหน้าวัดกรมชลถนนแม่งลูกลังเลย
<laughs> เออ
เอาแบบเอาแบบตื่นเต้นเลยนะ
มา
ดอกเดียวรู้เรื่องเร็วกว่า หกจุดเจ็ด
ตั้งโจทย์ไป
เร็วกว่า หกจุดเจ็ด นี่เฮ อัฒจันทร์แตก ยกเถอะครับ ยกเถอะครับพ่อ ขอร้องครับ
คือคันนี้ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ลองไม่ได้อะไรนี่คือรันแรกเลยครับ
ครับแล้วก็จบเลยครับ
อ่าก็เลยแบบมันก็ต้องทรงนี้ครับเพราะว่าไม่ได้ลองไม่ได้เซ็ต นะ แต่ก็ได้ออกมาลองวิ่งครับ
อ่ะแต่ก็อย่างน้อยๆก็จบ สี่ร้อยสอง เมตรนะเว้ย
ถูกต้อง
อ่า วิ่งอยู่ เก้าเก้าเจ็ดสอง
ใช่ทีมคูเวต บี อาร์ ดี ครับ รันแรกและรันเดียวเมื่อวานนี้ เก้าเก้าเจ็ดสอง กลับไป เรียกว่าดู Data Log ไปปรับ Setting ใหม่ ดูครับว่าจะเร็วกว่า เก้าเก้า ได้หรือเปล่า เสียงมัน
พอแล้วมั้งปล่อยเบรกเถอะ
กลับไปเปลี่ยนยางใหม่ครับหมดแล้ว
เอ้ ย หมดแล้วล่ะ หมดละ
แม่ เสียงก็ทรงพลังจริงๆ
นี่คือกะว่าแบบยางเต็มเต็มบัฟออกไปเลยครึ่งหนึ่ง เออ
ไอ้ท้ายมันห้อยนิดนึงยางมันสูงไปหน่อย
สปินอีกทีครับเช็คหน่อย นาแจมใช่ไหม
ใช่ครับ
มิสเตอร์นาแจมอัลมิสบา
ถ้าคุณเก่งภาษาคูเวตนะ
ใช่ อังกฤษไม่ได้คูเวตถนัดเลย
เอาละครับ ขับซ้าย
หายใจไม่ออกเขาหายใจไม่ออกก็จะบอกโคยเบิร์ดหรือเปล่า
เลยหรือเปล่าเออ
เลยเลย ถอดสลักโลกแล้วครับ อย่างเท้ากับระยะแล้วเว้ย
ผมว่านะครับ คือเครื่องระดับเนี้ยมัน ยางหลังมันต้องแบบ ยางหน้ายาวแล้วนะ <laughs> งั้นฟรีทิ้งหมดนะ เพราะเชื่อว่าแรงบิดมหาศาลนะคันนี้
โอเค เอกเอกเอก
เนี่ยมันฟรีทิ้งอยู่นะ
เร็วแน่นอนเร็วครับท้ายพายุเหมือนกันครับท้ายพายุเหมือนกันครับเก้าเจ็ดสอง ความเร็วเข้าเส้นสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็เชื่อว่าปีหน้าเขาน่าจะมาใหม่ครับ
มาอยู่แล้วนี่มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะ
ใช่ครับเพราะว่ารถที่ก็มาแบบไม่มีอะไรเลยนะ
ฮะ
แล้วก็มาให้ทางบางมดทำให้หมดเลย
เป็น เป็นฟอร์ มันเลี้ยวยังไงดีกว่าเอ
<laughs>
อแต่ว่า
เข้าซอยเมืองไทยไม่ได้อะ
แต่สหรัฐอเมริกามันเลี้ยวได้นะหกล้ออ่ะมันสามารถบิดได้นะครับ
ครับครับ ไม่สามารถเข้าซอยในประเทศไทยได้อะ
ต่อไปหมายเลขเจ็ดสิบสามครับจิตรกรลีลากนกครับสวนส้มสุรชัยเมื่อวานวิ่งไปแปดเก้าแปดเจ็ดครับแปดเก้าแปดเจ็ด ไม่ ได้ไม่ได้ จะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้เวลาเดิมครับ หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง ต้องเร็วกว่าครับ หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง ซึ่ง หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง นั้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับและและคาดการณ์ว่าไม่น่าวิ่งแล้วด้วยครับ
ครับ
น่าจะ breaking สถิติตัวเองไว้ที่ หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่แต่แต่เท่าที่ทราบได้ได้ได้คุยกับจ๊อบ ก็ไม่น่าไม่น่าจะวิ่ง หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง
นี่ครับ โอ้ น้ำอะไรนะน่ะ
ว้า น้ำเดินฮะ น้ำน้ำมันหรือน้ำเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ น้ำเปล่า
น้ำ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 
น้ำเปล่า โอ้ ถ้าอย่างนี้ก็
โอ้ ปีนี้จบแล้วครับ
ไม่ได้วิ่งแล้วครับ เพราะว่า burn ยางไปแล้ว กฎกติกาก็คือถ้าเริ่ม burn ยางเมื่อไหร่นั่นหมายถึงคุณได้เริ่มต้นการแข่งขันแล้วครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่รีบไปไหน
ครับ
จบรุ่นสุดท้ายครับ ทาง ผู้จัดคุณพิพงษ์เอมนาวจะให้ท่านนำรองเท้าของท่าน
อ่า ครับ
มาเหยียบจุดสตาร์ทครับ
มาดูว่าเหนียวแค่ไหน
ว่ามันเหนียวขนาดไหน โอ้นาออสยังอยู่ฮะ แชมป์ Souped Up Thailand คนแรกของประเทศไทย
ปี สองพันสอง
ใช่ครับกับ เอส เอ ยี่สิบสอง คู่ใจของเขา ต้องพูดครับ
ครับ
ไม่พูดไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้นอน หูชาไปหมด
<laughs>
นี่ดูที่ผมนะครับ โอ้โห
นี่ดูท่า ดูท่า
กูเกลียดท่ามึงกูบอกตรงเลย
บอกแล้วคนนี้ก็ต้องมากับเพลงของท็อปกันนะ โบกเครื่องบิน
โอ้โหจริงจัง อ่าโบกตั้งนานให้ถอยเริ่มใหม่
<laughs>
อ๋อ ถอยเข้า water box
อ่า
เพราะสองล้อมันเหยียบน้ำไม่เท่ากัน
ครับ หมัดหมาดแล้วก็ปั่น
โอ้โหบอกเลย จะจับเข้าลายไหนวะเนี่ย มันสเวมาเยอะลองดูดิเขาจะเอาลายไหนเขาจะเอาลายเส้นนี้หรือเขาจะกลับไปซ้ายอีกนิด
ครับ
อ่ะเขาเอาเส้นเดิมเขาเอาเส้นเดิมเขาเอาเส้นที่พุ่งตรงมายาวสุด
ตอนนี้ เอฟ วัน Final Lap แล้วครับ
ใครนำครับ
ยังไม่บอก
ผมเดานะ
อ่า
แลนโด
อ่า แล้วใครที่สอง
แม็กเวิร์สแทเพนที่สอง
แล้วใครที่สาม
พี เอส ทรี
ผิดหมดเลย
ไอ้เชี่ยอย่าบอกนะว่า
<laughs>
เบแมนสโต มุมบาลาครับ
อ่า
ลูกชายของอุสมาปาทาน
ครับผม
ที่ขับอยู่ตอนนี้ครับ
อ่า
คุยกับคุณพ่อในรถครับแล้วก็ให้คุณพ่อดูว่าถอดร่มแล้วนะ
ครับ
ปีหน้าหนูขอนะคันนี้
เรียกว่าผู้จัดการส่วนตัวกันเลยทีเดียว ผู้จัดการทีมครับวรักษ์เห็นบอกว่าปีหน้าจะลองขับด้วย อุสมาปาทาน ปาทานฟาร์มหอเจ็ดเจ็ดช็อปครับ เมื่อวานนี้วิ่งอยู่ที่ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ขอเลขเจ็ดครับโอ้โหยกหน้าเว้ย
เยี่ยม เยี่ยมโอ้แต่ยกนิดหนึ่งไม่เป็นไรบัง
ไปเลย ไปก่อน
ไม่เป็นไรบังพุ่งไปจรวดไปเลยพุ่งไม่ได้แล้วฮะไม่ได้แล้วครับยกเยอะครับบูทหายเก้าสี่เก้าเก้าครับ
เมื่อวานดีกว่าที่ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ
มาแล้วครับท่านสสที่ขับรถแดกได้นิดหน่อยฮะ
ครับผม ขับปีละครั้งพอฮะ
ท่าน ท่านสรวงศ์เทียนทองเมื่อก่อนท่านอยู่ทีมรถแต่งด้วยนะ
อ่า
ซิกกี้
อ๋อ ถ้าซิกกี้ก็ทีมเดียวกับคุณอโนไทย
ใช่
อ๋อ
ซิกกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
อยู่ซิกกี้แล้วก็ไปอยู่สหรัฐอเมริกา
นิวเจอร์ซีย์
อ่าก็ไปเป็นแชมป์
อี เค ไนน์ ฮะ
อี เค ไนน์ สีบอลเงิน
ครับ เครื่อง B
อ่าแล้วก็นำกลับมาที่สนาม เอ็ม เอ็ม ซี
ครับ
ท่านขับอีกนิดสภาแล้วนะท่าน
<laughs>
ฮะท่านนิดเดียวสภาท่านแล้วฮะ
ครับผม
ถ้าตกไปอีกนิดก็ได้นะท่าน
อ่า
ครับถ้าเป็นแชมป์ครับ
ครับ
สสสรวงศ์สัญญากับทุกคนในวันนี้ว่า
ว่า
จะขับคันนี้เข้าสภาครับ
<laughs> โอ้โห เพดานร่วงนะ สะเทือนเลยนะ บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยนะ
ผู้วัดสสในสภา
<laughs>
ท่านท่านประธานที่เคารพ
ครับ
กราบเรียนท่านสสสรวงศ์ช่วยกรุณานำรถออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs>
เมื่อเช้าที่ฉันตกใจ
ครับ
ธงต้องเอาออกว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเมื่อวานวิ่งอย่างนี้
ว่าเอาออก
แล้วคน
ไม่เอาออกไม่ได้มันทนไม่ไหวหรอกธงอ่ะ
เดี๋ยวคนนี้เอาออก
เออ
นี่
ธงต้องเอาออกนะไม่ไม่งั้นไม่งั้นไปแน่ครับ
ลุยอะไร
นี่เห็นไหมเห็นเมื่อกี้ภาพไหม
อ่า
พี่บอยดึง
เช็คตัวเอง
เช็ค belt ตัวเองทีว่าต้องแน่นนะเพราะเขาเป็นนักแข่งมาก่อนฮะ
เช็ค belt ตัวเอง ถูกต้อง ต้องแน่นสุดๆครับ
ต้องเร็วกว่า หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง ครับ ถึงจะเป็น อันดับหนึ่งไม่เป็นทางการในรุ่นนี้ครับสรวงศ์เทียนทอง จากทีมหนึ่งชันวา พี เอ็น ซี กาลา เข้าเส้นนะแปดสามหกหนึ่งนี่ขนาดออกดุยดุยนะครับ นี่ขนาดออกดุยดุยนะครับกล้องค้างไว้นิดนึงครับผมต้องดูแลความปลอดภัยท่านสสฮะ
โอ้โห
ค้างไว้เลยฮะเรื่องเลียทางของผมอยู่แล้วฮะ
ใช่จริงๆ
เรื่องเลียเนี่ย ยูเทิร์นครับท่าน ยูเทิร์นครับท่าน
อ่าปลอดภัยดีครับ
ขอให้ท่านยูเทิร์นปลอดภัยครับ
ครับผม run แรกดีกว่าครับ เจ็ดจุดเจ็ดหกแปด ครับ
จาก เอส ซี จี จอมมนตรีซูเปอร์พิกบอสหกเก้า ออปชั่นวัยรุ่นบางแสนเรซิ่งทีม หกจุดเจ็ดแปดหนึ่ง ครับอันดับสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์สรวงศ์เทียนทองครับ เจ็ดจุดเจ็ดหกแปด ใช้เวลาเมื่อวานครับ อันดับสามอุสมาปาทานครับ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ครับใช้เวลาของเมื่อวานครับอันดับสี่อนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเปอร์ครับใช้เวลาเมื่อวาน
อันดับ
แปดจุดแปดหกสอง จิตรกรวีลากนกครับสวนส้มสุรชัย แปดจุดเก้าแปดเจ็ด เวลาของเมื่อวานนะครับและอันดับหกครับนาแจมอัลเมสบา เก้าจุดเก้าเจ็ดสอง ครับ เอ่ออันดับเจ็ดวรพจน์ลำกะครับเพิ่งมาวันนี้ สิบสอง หนึ่งหกเจ็ด จาก วี เจ Workshop นะครับธนพลชูเจริญผล ยี่สิบเอ็ด แปดหนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็อีกสองคันโนตนัทออโต้คาร์ขับโดยธนพลเหมือนกันแล้วก็จากมาเลเซียไม่มีเวลาครับ
ครับ
จบที่เก้ากับสิบเรียบร้อยครับ ในรุ่นของ Pro Max ครับ